โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปัดปอยเปตเจ้าเก่าเจ้าเดิม งบ 20,000 วันนี้ก็จะเล่นประมาณ 5-6 พันนี่แหละ ได้ 2-3 ไม้ก็ยังอุ่นใจอ่ะ เพราะว่า ลองดู ว่าจะ เรียกว่าดวงดีหรือเปล่าไม่ได้นะ แต้มบุญใครดีแต้มบุญใครรอดเท่านั้นแหละ มาดูกันต่อ ดูเถอะครับทำไมแต้มบุญถึง แต้มบุญมันจะรอดเปล่าแค่นั้นแหละ อุ๊ยคูณร้อยได้แต่มอง ใส่ไกด์ได้แต่มอง แต่ทองคำนี่คือของเก๋ 5,000 ก็ขาดทุนไม่เยอะก็พอรับได้ ต้องนั่งใช้สมาธิชิบหายเลยเนี่ย ถ้าแต้มบุญเราเยอะพอเราอาจจะ พลิกชะตาของเราได้เหมือนกันนะอุ้ย สวยโอ้โหคูณ12ก็ยังดีแล้ววะ มาแล้ว 4,300 เซนเซชั่นไปแล้วแต่ก็ใส่หรือเปล่าไม่รู้อุ้ยเอามาแถม4อันก็จริงๆก็ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยนะ4อัน ตื่นเต้นคูณร้อยแล้วก็ได้ใช้ของแพงๆนี่คือแบบ อะไรที่ฟินๆนะ โอเคสวย ยังไงก็ หมด
Nice.
ฮะโอเค 1,000 ก็ยังดีตอนนี้ก็มี 10,000 แล้วแหละ แต่ภาวนาก็ให้มัน แตกอีกเรื่อยๆ banana อุ้ยแอปเปิลแอปเปิลแล้วก็ banana จัดให้
Nice.
ไอ้ตัวคุณ เอ้ยถ้าได้ใช้แตงโมไปสักรอบหนึ่งนะก็เอาจริง น่าจะเดือดอยู่อะ โอเคก็ยังดีได้กำไรนะ โอเคคราวนี้ ก็ถือว่าเรา ประสบความสำเร็จไป1ขั้นแต่ก็ 6,000 ก็พอแล้วมั้งเอาจริง อ่ะผมว่า วัดดวงดูแต้มบุญแต้มบุญใครเองแล้วกัน ลุย เฮ้ย ได้ใช้งานเปล่าไม่ได้ใช้ แต่ก็คอมโบไม่หยุด อึ๊บให้มีกำไรก็ ควรจะหนีนะครับ ไม่ควรอยู่นานแต่ก็ อุ้ยคูณ100อีกแล้ว ทำไมมันมาบ่อยแต่ไม่ได้ใช้วะ แม่งล่อซื้อกูปะเนี่ยเกมเนี่ย อุ้ยอ้าวแตกเป็นเรื่อง
Nice.
เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องไม่ค่อยแย่แต่ก็ดีแจ่มแจ้ง เอามาสิ 10,000 เฮ้ยไหลเฉยวะ บักแตงโมและ คูณ5งงโง่ แต่ก็อย่างที่ว่าถ้าซื้อ 6,000 ไปแล้วได้ 10,000 ก็ ไม่ต้องไป อะไรวะ ฝืนโชคชะตา อยู่ต่อก็อาจจะมีแต่ความบรรลัยหน้าโอ้โหอมยิ้มเขียว อ่ะ รู้เรื่องโอเคกำไรมาทั้งหมด 10,000 กับอีก 7,017 บาท ก็ พอไปวัดไปวาแหละแต่ก็ถ้าซื้อต่อไม่หวังเจ๊งแง่งๆก็ เอางี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าผมว่าถ้าอยู่นาน เจ๊งขอกำไรติดกระเป๋าแล้วก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ